สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้ตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการด้วยความสวยงามนะครับ แต่มูลค่าซื้อขายเบาบางซะเหลือเกิน ในช่วงแรกเพลี่ยงพล้ำตกลงไปอยู่ในโซนสีแดง แต่ในช่วงท้ายตลาดพลิกฟื้นคืนกลับมาเป็นสีเขียวได้ เราไปอัปเดต SET Index กันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร SET Index ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่สาม จุด ปิดบวกไป สองจุดศูนย์เจ็ด จุด คิดเป็นบวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายเบาบางมาก ซื้อขายกันสุทธิที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบจุดสี่ห้า ล้านบาท ในช่วงเปิดตลาดช่วงเช้า เปิดตลาดแล้วก็พุ่งขึ้นไปสูง ทำจุดสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบจุดศูนย์สาม จุด อยู่ในโซนสีเขียว แต่ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เปลี่ยนกลับมาอยู่ในโซนสีแดง แล้วก็อยู่ในโซนสีแดงตลอดช่วงเช้า เปิดตลาดภาคบ่าย อาการก็เริ่มหนักขึ้น ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด จุด แต่ก่อนปิดตลาดได้ไม่นาน สถานการณ์ของเซ็ตก็ดีขึ้น พลิกฟื้นคืนมาปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่สาม จุด ก็เลยบวกไปเล็กน้อย สองจุดศูนย์เจ็ด จุด แต่มูลค่าซื้อขายเบาบางมาก โดยเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างประเทศอยู่ทางฝั่งขายนะครับ ส่วนอีกสามกลุ่มอยู่ทางฝั่งซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ ปิดทำการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่างชาติขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปดสาม ล้านบาท รายย่อยซื้อ แปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท กองทุนซื้อ สองร้อยห้าจุดแปดศูนย์ ล้านบาท และโบรกเกอร์ซื้อเล็กน้อย ห้าสิบสองจุดหนึ่งสอง ล้านบาท เมื่อสัปดาห์ที่แล้วต่างชาติซื้อเยอะ แต่เมื่อวานนี้กลับมาอยู่ฝั่งขาย และต่างชาติยังเป็นฝ่าย short ทีเฟกซ์ ขายสุทธิ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด สัญญา โดยกองทุนและรายย่อยเป็นฝ่าย long ทีเฟกซ์ รายย่อยซื้อ หกพันสองร้อยยี่สิบสอง สัญญา กองทุนซื้อ สี่ร้อยห้าสิบหก สัญญา ในภาพรวมก็เป็นการซื้อขายผ่าน program trading สี่สิบหกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ โดยหุ้น อี เอ มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด รองลงมาได้แก่หุ้น เบม มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน Most Active และมีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน สี่ หลักทรัพย์ ห้า ลำดับแรกที่ซื้อขายกันมากที่สุด ลำดับที่หนึ่ง เดลต้า บวกไป สามบาทห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท ซี พี ออล ยืนราคาคงที่ไม่บวกไม่ลบ ยืนราคาที่ สี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ หุ้นทรูปิดบวกไป สิบ สตางค์ ยืนราคาที่ สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ เคแบงก์ติดลบ ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ และหุ้น อี เอ ปิดบวกไป ยี่สิบแปด สตางค์ ยืนราคาที่ สามบาทยี่สิบสอง สตางค์ หุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain มีหุ้นที่ทำราคา ceiling ตัวเดียวครับ คือหุ้น PROS บวกไป สิบแปด สตางค์ขึ้นมายืนที่ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์มูลค่าซื้อขาย สอง ล้านบาท โดยมีหุ้น อี เอ มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดที่ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท บวกไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น ยี่สิบแปด สตางค์ขึ้นมายืนที่ สามบาทยี่สิบสอง สตางค์รองลงมาได้แก่ติดล้อ บวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เด้งขึ้นมา เก้าสิบ สตางค์ยืนราคาที่ สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์มูลค่าซื้อขาย สองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท หุ้นโมโน บวกไป สิบหก สตางค์ยืนราคาที่ หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท และหุ้น Next Point บริษัทลูกของ อี เอ ปิดบวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เด้งขึ้นมา สิบเอ็ด สตางค์ขึ้นมายืนที่ เก้าสิบ สตางค์มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยแปด ล้านบาท หุ้น Master ไอ พี โอ น้องใหม่ ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ ปิดบวกไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เด้งขึ้นมาอีก ยี่สิบ สตางค์ขึ้นมายืนที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยสอง ล้านบาท หุ้นที่ปิดราคาในเชิงบวก แล้วก็ปิดราคาที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สูงๆ ก็ได้แก่หุ้น พี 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 เอ็ม หุ้น อี อี พี เค และ Rabbit สำหรับหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้นเบม ปิดติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา สามสิบ สตางค์ยืนราคาที่ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์มูลค่าซื้อขาย สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท รองลงมาได้แก่อมตะ ติดลบ เจ็ดสิบ สตางค์ยืนราคาที่ สิบสี่บาทสามสิบ สตางค์มูลค่าซื้อขาย สองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท หุ้น บี ซี เอช ปิดติดลบไป หนึ่ง บาทยืนราคาที่ สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท หุ้น เอส ที จี ที ปิดติดลบไป ยี่สิบห้า สตางค์ลงมายืนที่ หกบาทหกสิบห้า สตางค์มูลค่าซื้อขาย หกสิบสี่ ล้านบาท ทเวนตี้โฟร์ Con and Supply ร่วงลงมา เจ็ด สตางค์ลงมายืนที่ เก้าสิบห้า สตางค์มูลค่าซื้อขาย สี่สิบห้า ล้านบาท หุ้น เอส ซี Asset ลงมาทำราคา ห้าสิบสอง วีคโล ติดลบไป สิบเอ็ด สตางค์ลงมายืนที่ หนึ่งบาทหกสิบห้า สตางค์ในภาพรวมมีหุ้นที่ทำ Volume Alert ในเชิงบวก สามตัวแรกได้แก่หุ้น อี อี หุ้น แบม และ Next Point Volume Alert ในเชิงลบ สามตัวแรกได้แก่หุ้น เมป บี ซี เอช และ Eons Impact ในเชิงบวก สามตัวแรกได้แก่ Delta Mint และหุ้น True Impact ในเชิงลบ สามตัวแรกได้แก่หุ้น กัฟ พี ที ที และ ซี พี เอฟ เมื่อวานนี้ภาพกราฟเซ็ตก็ยังคงอยู่ในขาลงนะครับ ถึงแม้จะปิดราคาในเชิงบวก แต่ก็ได้แท่งเทียนแท่งแดงมาอีกหนึ่งแท่ง แนวต้านยังคงเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย จุด แนวรับก็ยังคงเดิมอยู่ที่ หนึ่งพั หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุด เราก็มาลุ้นกันว่าเมื่อไหร่จะได้แท่งเทียนสีเขียว และเมื่อไหร่จะขึ้นไปชนแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อย จุดอีกครั้ง แต่ก็ยังคงค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆที่เป็นเชิงบวก sentiment ของตลาดก็ยังอยู่ในเชิงลบเหมือนเดิมนะครับ หุ้น PROS Prosper Engineering หุ้นตัวนี้ก็ส่องมาหลายหนแล้วนะครับ ในระยะหลังๆนี่หุ้น PROS เป็นเจ้าแห่งการทำราคา ceiling ครับ ในช่วงกลางเดือนมีนาคมทำราคา ceiling แล้วพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ นึกว่าจะกลับเป็นขาขึ้น ยืนในโซนหนึ่งบาทได้เรียบร้อย แต่ก็ยังถอยหลังลงมา ปิด gap ด้านล่างลงไปได้ แล้วลงมาพักตัวค่อนข้างลึกที่แนวรับ เจ็ดสิบเก้า สตางค์ จากนั้นก็ทำอีกหนึ่ง ceiling กลับขึ้นไปอยู่ในโซนหนึ่งบาท แต่ยืนระยะไม่อยู่ ไหลร่วงลงมา ลงมาปิด gap บริเวณด้านล่างนี้นะครับ แต่ยังปิด gap ล่างสุดไม่สำเร็จ ลงมาลึกที่สุดที่ราคา ห้าสิบแปด สตางค์ เมื่อวานนี้ทำราคา ceiling โดยเปิดที่ราคา หกสิบ สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ขึ้นไปจอดแนวต้านบริเวณ เจ็ดสิบเก้า สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไรในวันนี้ ก็น่าจะเบรกแนวต้านขึ้นไปได้นะครับ โดยมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ แปดสิบหก สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ เก้าสิบหก สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ทั้งสามแนวต้าน ก็มีลุ้นขึ้นไปอยู่ในโซน หนึ่ง บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนแนวรับแรกอยู่ที่ ห้าสิบแปด สตางค์ แนวรับที่สองอยู่ที่ ห้าสิบหก สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับ ห้าสิบหก สตางค์ จะเป็นการปิด gap ด้านล่างโดยสมบูรณ์ ถ้าราคาหุ้นหลุด ห้าสิบหก สตางค์ ก็น่าจะ stop loss ออกมาได้แล้วนะครับ แล้วลงมารอที่ สี่สิบ สตางค์ เมื่อวานนี้ตลาดมีมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างจะเบาบาง วันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ sentiment ของตลาดจะไปทางไหน สุดสัปดาห์นี้ก็หยุดต่อเนื่องอีก สี่ วัน การเล่นเทรดเก็งกำไรก็อย่าติดดอยนะครับ Stop Loss เป็นสิ่งสำคัญ การลงทุนมีความเสี่ยง ขอให้ระมัดระวัง อย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จ โชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ